เมื่อเกิดกิเลสเรื่องเศร้าหมอง จงรู้ทันทีและเอาชนะมันโดยปล่อยให้มันผ่านไปเสีย พิจารณาว่าอันนี้เป็นของไม่เที่ยงไม่แน่นอน พิจารณาทุกขณะที่มันเกิดขึ้น นานๆไปเราก็เห็นของไม่เที่ยงในอารมณ์ทั้งหลายเหล่านี้ ความยึดมั่นในความเศร้าหมองนั่นก็จะน้อยลงน้อยลง กิเลสย่อมตกเป็นเครื่องมือของผู้มีปัญญา กิเลสอาจทำคนธรรมดาให้เป็นพระพุทธเจ้า กิเลสย่อมทำให้คนโง่เป็นสัตว์เดรัจฉาน เราทำตามกิเลสมาแล้วกี่ปี ทำไมเราไม่ปล่อย ราคะโทสะโมหะของเรา พระพุทธเจ้าทั้งหลายบำเพ็ญทางจิต ความตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าทั้งหลายอยู่ที่รู้จิต ใจจะสงบได้ก็ด้วยความเห็นที่ถูก อะไรจะทำให้เราเสียหายไปไม่ได้ นอกจากจิตที่คิดผิดของเรา จิตที่ฝึกดีแล้วนำความสุขมาให้ การฝึกจิตให้ดีย่อมสำเร็จประโยชน์ จิตที่อบรมมาดีแล้วมันจะอบรมของมันเอง การเฝ้าดูจิตนี่แหละคือการปฏิบัติของเรา ซึ่งจะนำไปสู่ความไม่เห็นแก่ตัวและความสงบสันติ จิตของคนตามธรรมชาติไม่มีความดีใจ เสียใจ ที่มีความดีใจ เสียใจ นั่นไม่ใช่จิต